สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีคำถามอะไรถามอาจารย์ครับถาม
ค่ะ อันนี้การหันหัวนอน
หัวนอนเกี่ยวกับสุขภาพครับ ตอนนี้หันหัวไปทางไหน
ทิศใต้ค่ะทิศใต้หันไปทางทิศใต้ค่ะ
หน้าบ้านหันทิศอะไร
ทิศตะวันตก
แสดงว่าคุณนั่งอยู่ในบ้านหันหน้าไปหน้าบ้านหัวนอนอยู่ซ้ายมือ
ใช่ค่ะ
บ้านนี้อยู่กี่คน นอนกับใคร
สี่คนหนูนอนกับลูกสามคนแฟนนอนคนเดียวไปอีกห้องหนึ่งค่ะแต่มีลูกสาวคนเดียวที่หันออกบ้านค่ะคนเล็ก
ลูกสาวคนเดียวหันออกบ้านเหรอ กี่ขวบแล้ว นอนมากี่ปีแล้ว
นอนมาหกปีแล้วค่ะ
คุยกับเขารู้เรื่องไหมทุกวันนี้ อาจารย์ว่าน่าจะคุยไม่รู้เรื่องนะ
โอ้เอาแต่ใจตัวเองคนเดียวที่เอาแต่ใจตัวเอง
เออ คุยไม่รู้เรื่องนะคนเนี้ย
แล้วมันเหมือนไม่รู้เรื่องห้องออกนอกอันเดียวที่ทำเป็นห้องมุก
อืม อืม กลายเป็นลูกสาวคนนี้คุยไม่รู้เรื่อง
งี่เง่าเอาแต่ใจค่ะใช่
อ่า ใช่ใช่เพราะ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 เขาหันหัวไปหน้าบ้านไง
มีความคิดเองสูง
เขามีความที่เป็นทั้งเสือทั้งมังกร
ใช่ค่ะ
เขาจะโมโหร้ายด้วย คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่โมโหร้ายมากแล้วนี่ประตูทีนี้พอเราเปิดห้องน้องเข้าไปคือเห็นเขาขวางอยู่เลย
อืม สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยนะอย่างนั้น
ใช่ค่ะแล้วนี่หนูนอนปิดประตูเปิดประตูเข้าไปคือ
ก็สุขภาพไม่ดีหมดเลย
เปิดเข้ามาเห็นหนูใส่ใช่หนูหนูก็ชอบปวดหลังปวดเอวหนูเจ็บขาเจ็บอะไรไม่หมด
ก็ อาจารย์พูดเสมอว่าถ้าคุณเอาเตียงนอนไปขวางกับประตูที่ทางเดินเปิดเข้ามาเนี่ย ชนตรงไหนจะเจ็บตรงนั้น จะป่วยตรงนั้น จำได้ไหม
อืมค่ะหนูเข้าใจค่ะเขาจะเจ็บเอวเจ็บอะไรอยู่ใช่
อือฮึ แล้วมันยังไม่มีจบแค่นี้ ยังมีอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งลูกสาวลูกชาย
ลูกสาวคนโตก็นอนติดกับหนูเนี่ยค่ะติดประตูเหมือนกัน
หันหัวทาง หันหัวทางซ้ายมือเหมือนคุณเลย
ทิศใต้สามคนใช่ค่ะหันเดียวกับหนูนอนติดกับหนูค่ะ
หันหัว อ่านอนติดกับหนู อุปนิสัยคล้ายๆผู้ชายยัง นอนมากี่ปีแล้ว
เหมือนกันค่ะหกถึงเจ็ดปีเขามาอยู่บ้านหนูหกถึงเจ็ดปี
หกทั้ง หกทั้งเจ็ดปีลูก
เขาอยู่ปีหนึ่ง
ลูกสาวนี่ก็แก่นมากเลย คนนี้มีนิสัยคล้ายๆผู้ชายเลย เพราะนอนตำแหน่งมังกรแล้ว
สองคนคนนี้จะมีความคิดของตัวเองแล้วคนเดียวที่เอาคือขออะไรก็ได้หมดคือเขาเหมือนเขามีบุคลิกในตัวที่สามที่ใช่ค่ะ
คืออุปนิสัยคล้ายๆผู้ชายไง
เขาเป็น
รวดเร็วว่องไว ทำงานอะไรเสร็จรวดเร็วทันทีทันใจเลย
ใช่ค่ะเขาเป็นคนโตใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
เออ เออและ และหนักใจไหม คนหนึ่งคุยไม่รู้เรื่อง อีกคนนิสัยเหมือนผู้ชาย
หนูตามส่วนแล้วคนโตเนี่ยจะมากับหนูมากกว่าแต่หนูจะห่วงคนเล็กมากกว่าเพราะลูกสาวสองคนนี่คืออยู่กับหนูตลอดไม่ไม่นอกลู่นอกทางแต่ว่าต้องห่วงทั้งคู่
ก็ใช่ไงเพราะว่าเพราะ เพราะว่าคนที่นอนอยู่กับคุณน่ะ คนที่นอนอยู่กับคุณทุกวันนี้มันไม่ใช่ลูกคุณ เข้าใจไหม ที่นอนห้องเดียวกันเนี่ย
ใช่ค่ะไม่ใช่
กลายเป็นเพื่อนกันมากกว่า
ใช่เขาก็ใช่ค่ะอาจารย์ใช่เลยค่ะคนนี้ใช่เป็นเหมือนเพื่อนเลย
ถูกถูกไหม เพราะว่า
คนโตใช่
เพราะว่าในศาสตร์ของตำราฮวงจุ้ยเขาจะบอกเสมอว่า ไม่ได้บอกว่ากำหนดว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นอะไรนะ แต่กำหนดว่าในภูในภูเขาหนึ่งหลังเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใครจับจองตำแหน่งที่ดีที่สุดได้คนนั้นคือเจ้าของบ้านนะครับ ใครนอนหันหัวไปใครนอนหันหัวไปทางไหนก็จะเป็นแบบนั้น
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้คนหนึ่งหันหัวออกหน้าบ้าน
ใช่
อีกคนหนึ่งหันหัวไปทางซ้าย อีกคนมีนิสัยรวดเร็วเป็นผู้ชาย อีกคนมีนิสัยคือหัวรุนแรง อารมณ์ร้อน อารมณ์รุนแรง
หัวรุนแรงอารมณ์ร้อนใช่ค่ะงี่เง่าคือไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลยอีกคนเล็กไม่ได้จริงๆนะอาจารย์แล้วลูกหันหัวนอนเนี่ยนะคะอาจารย์หนูจะทำยังไงดี
เออ ลูกๆนะ ถ้ายังตอนนี้ยังไม่แต่งงานให้หันหัวนอนไปทางขวามือให้หมด คุณนอนหันซ้ายได้เพราะคุณแต่งงานแล้ว คุณมีสามีแล้ว แต่ลูกๆยังไม่ได้แต่งงานยังไม่มีสามีให้หันหัวนอนไปทางขวามือทั้งหมดนะครับ
แต่นอนติดประตูนี่ได้ใช่ไหมแต่หนูมีผ้าม่านกั้นอยู่นะคะอาจารย์
ได้ติดประมาณกันได้จบเลยแต่คุณถ้าอยากอนาคตให้ลูกแต่งงานคุณต้องหันหัวนอนไปทางขวามือให้ได้นะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณที่ให้คำแนะนำ
ครับครับสวัสดีครับผม